ท่านผู้ชมเมื่อสามทุ่มเศษที่ผ่านมานะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับมาที่ไทยเรียบร้อย ที่บนหกดอนเมืองนะแล้วปรากฏว่าก็เปิดเผยผู้สื่อข่าวฟังว่า เมื่อสักไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์โทรศัพท์มาหาคุณภูมิธรรมอีกรอบหนึ่ง เนื้อหาใจความสำคัญที่คุยประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้เนี่ยก็คุณภูมิธรรมบอกว่าทรัมป์ก็ชื่นชมไทยถึงความกล้าหาญที่ เดินหน้าในการที่จะรักษาสันติภาพนะครับแล้วก็ลดความสูญเสียต่างๆแบบนี้นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าก็ เป็นจะเป็นตัวอย่างนะในภูมิภาคอาเซียนเป็นผู้นำในการที่จะสร้างสันติภาพต่อไป นะครับโอเคก็ตามนั้นก็ว่ากันไปที่ทรัมป์ทำ เอ่ออย่างที่ผมบอกอะนะครับเราเขาบีบเราหนักนะครับต้องนี่ว่ากันตามความเป็นจริงขณะเดียวกันคุณภูมิธรรมเล่าให้ฟังต่อว่า ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวถ้าถ้าจบเรื่องนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเจรจา ในเรื่องภาษีทรัมป์ต่อไปซึ่งเราเหลือเวลาอีกประมาณสามวันเท่านั้นนะครับ คุณภูมิธรรมบอกว่าก็คาดหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นไปได้ดีๆเพราะทรัมป์พูดเรื่องนี้ด้วยนะบอกว่าวงต่อไปเนี่ยก็พร้อมเจรจาเรื่องภาษีก็ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยก็ก็ช่วยเอาภาษีให้ดีด้วยนะครับนะฮะเรื่องนี้นะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวถามต่อบอกว่าเฮ้ยในระหว่างท่านผู้ชมอัดคลิปนี้ตอนสี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดเนี่ยปรากฏว่าณวินาทีนี้เนี่ยนะ ปราสาทตาควายเนี่ย ปราสาทตาเมืองธมโดยเฉพาะปราสาทตาควายนะครับท่านผู้ชมมีรายงานว่า กองกำลังกัมพูชาเสริมกำลัง เข้ามานะครับปะทะกับหน่วยรบพิเศษของเรานะครับท่านผู้ชม อันนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามคุณภูมิธรรมบอกว่าจะทำยังไงคุณภูมิธรรมก็บอกว่า ต้องต้องรอเที่ยงคืนนะครับเพราะว่ามันยังมีการรบที่ติดพันและต่อเนื่องด้วยดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชม ช่วงเวลาสอง สองชั่วโมงนี้เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจจริงๆนะครับแล้ว ความสูญเสียมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราจะปวดมากนะท่านผู้ชมนะ อ่ะทีนี้พรุ่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าผ่านพ้นเที่ยงคืนคืนนี้ไปซึ่งหวังว่าจะหยุดยิงกันได้จริงๆโดยเฉพาะกัมพูชาเนี่ย กรุณา ให้ความจริงใจด้วยนะครับ นะครับเจ็ดโมงเช้าจะมีการคุยกันระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่สองของเราแล้วก็ทัพภาคที่สี่ที่ห้าของเขา ของบ้านเขานะครับคุยตอนเจ็ดโมงเช้านะครับแล้วเฝ้าจับตาดูหลังจากนั้นว่าจะมีท่าทีกำหนดมาตรการอย่างไรในการที่จะนำไปสู่กระบวนการขั้นตอนในการหยุดยิงตามที่เป็นมติของผู้นำประเทศทั้งสองฝ่ายในวันนี้ด้วยเดี๋ยวตามความคืบหน้าต่อไปเดี๋ยวผมจะเข้ามาอาร์ทอล์กไลฟ์คู่หนึ่งนะครับ